นี่คือสามท่า ที่ปั้นหลังด้านข้างให้หนาและก็ยาวลงไปครับยาวลงไปถ้าเรายาวแปลว่าอะไรครับแปลว่าหลังเราจะกว้างครับ ท่าแรกเล่นแบบนี้ครับ สามจุดที่จะต้องเซตร่างกายให้ถูกนะครับสายเคเบิลนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยเราครับแล้วก็ข้อศอกนะครับให้ลงมาที่กล้ามเนื้อแรดด้านข้างนี้เลยครับเป็นเส้นเดียวกัน สายเคเบิลครับนิ้วก้อยครับศอกครับโอเค ลงมาแบบนี้นะครับมา เยี่ยม ดี โอเคศอกศอกตามมือผมมาศอกตามตามฝ่ามือผมศอกตามฝ่ามือผมเยี่ยมมากครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ คือถ้าเราเล่นแบบนี้ครับ มันจะไม่ไปโดนหลังข้างในครับ ถ้าเราเล่นทุกท่าแล้วมันโดนหลังข้างในแปลว่าหลังเราจะไม่กว้างมันจะไม่โดนด้านนอกเต็มๆครับแต่ถ้าเราเล่นแบบนี้ มันก็จะเล่นจะได้กล้ามเนื้อแรดที่อยู่ด้านข้างและอยู่ด้านนอกนะเต็มๆครับ หลังเราก็จะกว้างนั่นเองครับไปอีกที ไปบีบหลังเกร็งหลังบีบหลังบีบหลังบีบหลังเยี่ยมท่าที่สองสร้างกล้ามเนื้อแรดหรือว่ากล้ามเนื้อปีกด้านข้าง ให้ได้ยาวลงไปอีกนะครับเพื่อหลังที่จะกว้างครับโอเคครับท่านี้ครับมีหลายคนยังเล่นแล้วก็ยังโดนหลังแขนเยอะอยู่นะครับเพื่อไม่ให้โดนหลังแขนนะครับโอเคครับ ครูเคนกดลงมา โอเคครับ ต้องนะครับต้องนึกว่า แขนนะครับเป็นแท่งหรือเป็นท่อนไม้หรือเป็น เป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับเวลาขึ้นครับห้ามงอแขนเลยนะครับ เนี่ยครับขึ้นขึ้นไปทั้งแท่งเลยครับ แล้วเวลาลงมาครับห้ามใช้แขนกดครับ ให้บีบปีกนางฟ้าหรือให้บีบกล้ามเนื้อแรดด้านหลังลงครับใช่ ที่เอาเหล็กมาทาบครับเพราะว่าอยากให้ท่อนแขนนะครับตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับขึ้นท่านี้ครับ เราเล่นหนักมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เน้นๆเพื่อจะได้บีบปีกด้านข้างกล้ามเนื้อแรดด้านข้างได้มากที่สุดนะครับมา เวลาปล่อยขึ้นไปครับ บีบบีบโอเคบีบเกร็งท้องมองไปข้างหน้าโอเค มาฮะเวลาปล่อยขึ้นไปครับ ลังมันไว้นิดนึงครับให้มันดึงกล้ามเนื้อแรดเราไปถูกต้องครับครูเคน ลง ขึ้น ขึ้นไปครับให้มันดึงขึ้นไปให้มันดึงยืดหลังขึ้นไปถูกต้องครับลงมาแขนตรงๆกดลงกดลงบีบบีบกล้ามเนื้อแรด บีบกล้ามเนื้อแรดนะครับ ท่าที่สามเป็นการเจาะกล้ามเนื้อปีกด้านข้างแบบเต็มๆเน้นๆนะครับเพื่อให้ลงไปข้างล่างอีกนะครับ ให้ได้ลงไปข้างล่างอีกนะครับโอเคครับ ให้เซตท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ หันหน้า ครูเคนหันหน้าหาผมนิดนึง โอเคโอเคครับให้หันหน้านะครับหนีจาก สายเคเบิลที่เราจะดึงลงมานะครับโอเคครับครูเคนดึง เอากล้ามเอามือจับไว้ตรงนี้ครับเพื่อให้กระดูกสันหลังตรงนะครับเกร็งท้องครับไป ลง อย่างนี้ครับให้ศอกมาข้างหน้านิดนึงครับแล้วก็บีบกล้ามเนื้อแรกให้ได้มากที่สุดครับโอเคแล้วค่อยๆปล่อยขึ้นไป ดีมาก ใช้กล้ามเนื้อแรดดึงห้ามใช้แขนดึงนะครับเอาศอกมาหามือผมครูเคนศอกมาข้างหน้านิดนึงลงบีบเยี่ยมมาก ไป ดึง ใช้บีบกล้ามเนื้อหลังนะครับ ดีมาก อีกสองทีไป ฮึบ บีบกล้ามเนื้อหลังให้ได้มากสุดเยี่ยม ไม่ต้องพับตัวตามนะครับถ้าพับตัวตามเราจะได้ท้องข้างด้วยนะครับเราไม่ได้เล่นท้องนะครับเราเล่นหลังนะครับมา นั่นแหละนั่นแหละครับ